เผยพฤติกรรมลูกสาว หม่ำ จ๊กมก แทบกราบเท้า เป็นอีกหนึ่งทายาทตลกดังสำหรับเอ็มบุษราคัม วงษ์คำเหลา ลูกสาวคนโตของหม่ำ จ๊กมก หรือเพชรไทยวงคำเหลานั่นเองค่ะ ที่ต้องบอกว่าเธอคนนี้ถูกจับตามองมาตั้งแต่เล็กจนโต ซึ่งหากย้อนวันวานไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว สมัยที่เอ็มกำลังเรียนอยู่ที่เมืองนอก เธอก็เคยหลงระเริง คิดน้อยไปเรื่องการใช้จ่ายที่สุรุ่ยสุร่าย จนลำบากไปถึงพ่อแท้ๆของเธอ ซึ่งหม่ำ จ๊กมกเคยได้เปิดใจเล่าว่า ช่วงเวลาที่เคยหนักใจเรื่องเอ็มมากๆ กังวลมากถึงขั้นนอนไม่หลับ เป็นช่วงที่เอ็มกลับมาจากเรียนเมืองนอก ซึ่งเอ็มก็เล่าต่อว่า ตอนกลับจากเมืองนอกเหลิงมาก รู้สึกเหลิง เพราะว่าพ่อเรารวย มีตังจะทำอะไรก็ได้ เราอยากมีเพื่อนไฮโซ อยากใช้ชีวิตในกลุ่มนั้นบ้าง เราก็ออกเที่ยวทุกวัน กลับบ้านเช้า นอนตื่นอีกทีก็เที่ยง เราพยายามเป็นสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เป็น มีบัตรก็รูดมาใช้หมด ตอนนั้นทำงานโรงลาบ ซึ่งเป็นร้านอาหารของพ่อ ชีวิตก็วนลูปไปเรื่อยๆแบบนี้ พอหนักๆเข้าบอกเพื่อนว่าไม่มีตังค์ ไม่มีใครเชื่อว่าเฮ้ย ทายาทหม่ำจะไม่มีตังค์ได้ยังไง แล้วก็มีวันหนึ่งโทรหาผู้จัดการของพ่อ บอกว่ามีเรื่องด่วนจะคุยกับพ่อ ก็บอกพ่อว่าเอ็มติดบัตรเครดิต 400,000 กว่า พ่อช่วยจ่ายให้ก่อนได้ไหม ก็สารภาพตรงๆ เอ็มจะไม่ใช้ตังค์แบบนี้อีกแล้ว พ่อก็บอกว่าเออเออ เดี๋ยวเอาให้ แค่นี้ก็จบ ก่อนจะวางสายพ่อก็พูดว่า เดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกัน ก็คิดว่าต้องโดนว่าแน่ๆ พอหลังจากได้ตังค์พ่อมาแล้ว เราก็ไม่มีภาระ แต่พ่อก็ยังไม่พูดอะไรอยู่ดี จนเป็นปีแล้ว ด้วยความระแวงว่าพ่อจะไม่พูด อยากกราบเท้าพ่อช่วยพูดมาเถอะ จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ยินคำนั้นเลย ซึ่งหม่ำก็ได้เผยว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกับคนที่พลาดไปแล้ว เขาได้รู้แล้วว่าตั้ง 400,000 มันมากมายมหาศาลขนาดไหน ถ้าคนวัย 23-24 คิดไม่เป็นก็อย่าเกิดเป็นคนดีกว่า เขาคิดได้แล้วทำไมพ่อไม่ว่า เขารู้สึกผิดแล้ว พ่อบอกแล้วก็ไม่ฟัง ผมพูดสั้นๆเลยว่าวันหนึ่งที่เอ็มมีครอบครัว เอ็มจะนึกถึงเงินเหล่านี้ค่ะ